ดูอาการเครื่องนี้นะครับ เปิดติดนะครับ ดูหน้าจอ ออกจอภาพไหม คือจะสอบกันหน้านี้นะครับ ก็คือเปิดติดไม่ออกจอภาพนะครับ เห็นบอกว่าทิ้งไว้นานนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งาน เปิดติดนะครับ ไฟเข้านะครับ แต่ว่าสัญญาณภาพไม่ส่งนะครับ No signal นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเครื่องดูนะครับ ว่าข้างในอาจจะเป็นเรื่องฝุ่นนะครับ เดี๋ยวลองทำความสะอาดดูก่อนนะครับ กดแช่ไว้นะครับ ให้ตัวเครื่องดับไปเอง ดับแล้วนะครับ มาเริ่มแกะภายในเครื่องดูนะครับ ถอดสายสัญญาณออกก่อนนะครับ สัญญาณด้านล่างก่อน จากนั้นนะครับ ผมจะนอนเครื่อง แล้วก็หมุนน็อตยึดนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ดึงฝาด้านข้างนะครับ ออกทางด้านหลัง เห็นไหมครับ ใหญ่แมงอะไรเข้ามาอยู่ ฝุ่นนะครับ ลองทำความสะอาดดูก่อนนะครับผมใช้ตัวเป่านะครับ หรือไดโว่นะครับ เป่าฝุ่นที่อยู่ในตัวเครื่องออก มีหยักใยเข้าไปอยู่ ทำรังอยู่ แม่ง ตัวแม่งนะ เราจะแกะแรมมาทำความสะอาดด้วยนะครับ กดขาล็อก ด้านข้างนะครับของแรมแล้วก็ดึงออกนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ยางลบนะครับ ขัดบริเวณแถบทองแดงจับแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้นานเรื่องฝุ่นนะอาจจะเป็นเรื่องฝุ่น ฝุ่นเข้าไปเกาะบริเวณ แถบทองแดงแถบที่อ่านค่าของ ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็ทำการเป่าฝุ่นนะครับแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณหน้าสัมผัส ของอุปกรณ์เช่นพวกแรมนะครับ ถ้าไม่ อุปกรณ์ตัวนี้ไม่หายก็อาจจะได้แกะ ซี พี ยู ออกมานะครับ กดออกด้านข้างนะครับแล้วก็ดึงออกตรง หลังจากที่เราทำความสะอาดเครื่องแล้วครับเราก็จะต่อ เครื่องเพื่อทดสอบเปิดเครื่องดูนะครับว่า อาการที่เปิด เปิดเครื่องแล้วไม่ขึ้นหน้าจอนะครับจาก ต่อสายสัญญาณนะครับด้านหลังเครื่องก่อน เปิดเครื่องกันเลยนะครับ ไฟติดนะครับ หน้าจอติดไหม ไม่ขึ้นหน้าจอเหมือนเดิม เกิดจากอะไรเนาะ อ่ะลองปิดเครื่องครับ ลอง ใส่สันนิษฐานใส่แรมสักตัวดู ยาวก่อน ถอดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้หนึ่งกิก ลองเปิดเครื่องอีกครั้ง พัดลมหมุนนะ อ่ามาแล้วครับหน้าจอ ใส่สล็อตแรมสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งมีปัญหานะครับ กด เอฟ หนึ่ง นะครับ to continue คีย์บอร์ดไม่ทำงาน เอฟ หนึ่ง นะครับ เลือกที่ Safe Mode กด Enter เข้า Safe Mode นะครับ เป็นโหมดที่ ไปแก้ไข ไฟล์ driver ของอุปกรณ์ภายในเครื่องนะครับอาจจะมีปัญหาเช่น ใช้งานอยู่แล้วดับไปนะครับ ไฟล์ระบบมีปัญหานะครับ ต้องมาแก้ไขโดยการเข้า Safe Mode เพื่อให้ ทำการแก้ไขนะครับไฟล์ที่มีปัญหา ถ้ามีปัญหาเยอะนะครับ เวลาโหลดแก้ไข fix ไฟล์ ก็อาจจะใช้เวลานานเท่าไหร่
ไม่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 เอาไม่เอาหรอกให้คนอื่นนะ ไม่เอา ฮะ ก็ทำไปเถอะแต่ว่านายนายไม่รับผลประโยชน์แทน ให้คนอื่นรับผิดชอบ หาใครเป็นเมียก็ได้
เข้าสู่ Windows ได้แล้วนะครับ ก็สามารถ ใช้งานได้ปกตินะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งก็ฝุ่นนะครับ ส่วนที่สองก็คือ เครื่องนี้ใช้แรมสองตัวนะครับ ตอนนี้เราเอาออกหนึ่งตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งมีปัญหานะครับทำให้ตัวเครื่อง ไม่ส่งสัญญาณภาพออกหน้าจอนะครับ ตัวนี้มีปัญหานะครับ ตัวที่เราออก ปกติใส่สองสล็อตนะครับ เดี๋ยวเรามาชัตดาวน์นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม แต่มันเครื่องจะช้าๆนิดนึงนะครับ ก็แก้ไขต่อไปนะครับ